ไอ้แจ็คมันทำอะไร แจ็คไหนดูดิแจ็คแจ็ค โอ้เป็นไรวะ ถ้าบอกเป็นไรหรอกไหนดูไหนดูดู เป็นแผลเหรอ อะไรเล็ก เล็กไม่เกี่ยว หน้าบ้านเช้านี้ มาหมดแล้วทุกตัวเลย ป๊อกเพิ่งเข้าบ้านไปเมื่อกี้นี่ ป๊อกมันโลกส่วนตัวเยอะเบื่อ ไม่อยู่ตัวเดียวสบายกัน ตอง ตอง รักกันนะ แท็ก แท็กเอ้ยแท็ก ดูเขาพากันทำอะไรเนี่ยเขาพากันนอนรออะไรเนี่ย หืม หืมนอนรออะไร หน้าบ้านเนี่ย หืม รอไอ้ตองเหรอ หืม คืนฝนตกหนักเมื่อคืน เด็กๆออกมา สูดอากาศมั้ง กำลังเพลิดเพลินกับความมันในการ เกา อันนี้ วิ่งไล่ไอ้ใหญ่กลับบ้านไปเมื่อกี้นี่ เพิ่งกลับมา อันนี้สี่ตัว โชว์ความหล่อเหรอ โชว์ความหล่อเหรอจี แท็กโชว์อะไรแท็กอะ โชว์เห็บโชว์หมัดเหรอ ไอ้ตังโชว์อะไรตัง ตังโชว์อะไร โชว์ตาเหรอ ไหนดูดิ เกาเกาเกา แทะแทะ เหนื่อยแล้ว แทะเหนื่อยแล้วนอนดีกว่า